สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่คู่สุขคนครับผมขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานกับพามาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาเบิ่งบั้งไฟในกันครับพี่น้อง เป็นสนามแรกของปีครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะอยู่บ้านกออมตำบลกออมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งบั้งไฟในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ตอนนี้กำลังอยู่ในฐานนั่นเป็นเทพทัพหลวงครับพี่น้อง เทพทัพหลวงเนาะ เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าเทพทัพหลวงมื้อนี้ สิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังบั้งไฟขึ้นฐานอยู่ครับพี่น้อง เทพทัพหลวงเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าเทพทัพหลวงเพิ่นนี่สิบินได้สูงบ่ ขึ้นงามบ่ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเอาบั้งไฟขึ้นฐานครับพี่น้องกำลังตกแต่งบั้งไฟครับกำลังมัดหางมัดหยังเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามบ่าวเชียงคานให้เด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม
ซื้อน้ำมาให้อ้าย กับทีมงาน ได้ดื่มกิน
ผมเองบ่าวเชียงคานคนมักบั้งไฟครับพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อ
มาสนามบั้งไฟในเพิ่นแล้วครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ บั้งไฟที่อยู่ในฐานคือเทพทัพหลวงเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าสิบินได้สูงบ่ เป็นสนามแรกของปีครับพี่น้องปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
วันที่ยี่สิบ
ครับพี่น้องเป็นสนามแรก
สำหรับของ นักเกเด
ที่เพิ่นจัดบั้งไฟเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมเป็น
วันที่ยี่สิบนี่อยู่ อายุเขตตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยนะครับ
บั้งไฟแสนครับพี่น้องเป็นบั้งไฟแสนเนาะ
ยี่สิบเอ็ดบ้านสงย่าง
สนามแรกของปีนะครับ ปีนี้ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม
ตำบลสงย่างอำเภอมหาชนะชัย ยี่สิบสอง
ตอนนี้ก็บั้งไฟขึ้นฐานนี่ก็เทพทัพหลวงเนาะ
บ้านไส้ กุดบุงอำเภอคำเขื่อนแก้ว
ครับพี่น้อง เป็นค่าย
ยี่สิบสามบ้านแจแลนตำบลกุดน้ำใส
ทีมงาน เทพ ทัพหลวงครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกัน
อำเภอ ขอวัง
กับบ่าวเชียงคานว่าเทพทัพหลวงนี่เพิ่นสิขึ้นได้สูง
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
บินได้สูงปานใดครับพี่น้อง
นะอยู่บ้านหนองบัว
เอาเฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
ตำบลกุฮีอำเภอมหาชนะชัย
ตอนนี้กำลังตกแต่งบั้งไฟอยู่เนาะ
นะ
ใจเย็นๆครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ได้เบิ่งแล้วครับ
ไปแบกมาตะไสละทิศก็จะถามกันนี่ก็ไม่ต้องบอกนะครับ
เอาไก่สิแล้วแล้วครับพี่น้อง
สอราชวงศ์นะครับ
ผมเองก็อยู่ไกลเติบครับพี่น้องเป็นบั้งแสนเนาะบ่กล้าเข้าใกล้ปานใดเนาะ
นะ
เอา
เพิ่นบ่ให้บอกนะครับไล่จอมขวัญนี่เป็นของสอราชวงศ์เด้อ
ตอนนี้ก็กำลังตกแต่งกำลังมัดหางอยู่ครับพี่น้อง มัดให้ดีมัดให้สวยครับพี่น้อง มันขึ้นสิบ่ได้ลำดาบครับพี่น้องคันลำดาบมาแล้วงานเขาครับ
นะเพิ่นสิได้ยิน ครับขอให้ท่านมีความตั้งใจ
ขึ้นสวยขึ้นงามครับพี่น้องเที่ยงทีรีมาแล้วครับ
นะในการหา นะเพราะว่าจะเป็นทางไข่บังไฟ
แล้วเราก็เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ
หางบ่ดี
ตอนนี้ก็เทพทัพหลวงอยู่ในฐานเด้อพี่น้องเอา
อย่าใส่ไป หูบ่งาม
สนใจครับสนใจพี่น้องเฮา
อย่าเอาออกมา นี่ในรูปลักษณ์แบบนี้
ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟแสนในเพิ่นเนาะมื้อนี้คือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานแล้วครับ
ฉะนั้นแล้ว ยุคนี้พ่อสอนี้
สนามแรกของปีนะครับ ปีนี้
ปีหกหก
ของบ่าวเชียงคาน
ขี่มือขี่เกียร์แพง
ตอนนี้ก็เทพทัพหลวงอยู่ในฐานครับพี่น้อง
ต้นทุนสูง กับกลุ่มผู้นำขอให้ท่านเห็นใจด้วยนะครับกับไข่บังไฟ
แต่เฮาก็บ่ว่าสิขึ้นได้สูงปานใดเนาะ เฮาก็รอเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
ครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการ
ตอนนี้เพิ่นกำลังตกแต่งบั้งไฟอยู่
ตกแต่งของทีมงานของเทพทัพหลวง
ผมเองก็ให้เบิ่งเวลาตกแต่งบั้งไฟนำเวลามัดหางมัดหยังเนาะเพื่อความสวยงามครับพี่น้อง
เป็นบังไฟบังที่สาม สิบห้าบังไผสี่พลาด
หรือว่าความ มาตรฐานให้มันขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นงามครับพี่น้อง
ไผสี่เป็นค่ายที่โชคดีดังเช่นสองค่ายที่ผ่านมา ของคำหมากทอง จันดีเบิกฟ้า
พี่น้องเฮาเอาเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์
บ่เฮ็ดให้ทีมงานผิดหวัง พี่น้องแฟนพันไลชื่นมุกชื่นใจ
กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม
แต่พี่น้องแฟนพันยหญิง คอกซิ่งเป็นผู้ดูแลเบิ่งแย่งเรื่อง
บันวาบันยังนี่นะบัน
ตลาด
ยังอยู่นี่
นะไปคุย
มาเป็นคู่ ทางทีมงานพี่เลี้ยงเชื่อมต่อต่อสายไฟครับขั้นตอนสุดท้าย ทางด้านล่างนิ่งหลับไปเนาะสิงเลย ที่ระทึกใจ กับทีมงานของเทพทัพหลวง นะเรียบร้อยแล้วทาง ไอเทพให้สัญญาณเลยเด้อ ลงซาซาทำไม่ได้ได้หลายๆขอให้ทีมงาน เทพทัพหลวงจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลงมา อย่าหยุด เอ้ย ไฟสมัยใหม่
โคโลเลย หัวอยู่ด้านไหนที่
หัวด้านซ้ายหางด้านซ้าย
หาง โต
ครับพี่น้องเทพ
เราพับนะครับ
ทัพหลวงเนาะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอย่าว่ากันเด้อเทพทัพหลวงครับพี่น้อง หางขาดครับ หางขาดแล้ว
มีแต่ลำ
หางได้ออกจากบั้งไปแล้วครับพี่น้อง
มีแต่บัง บ่มีหาง
บั้งกับหางอยู่คนละด้านเนาะ
หางขาด มีแต่บังกำลังลงอยู่
โอ้เรียบร้อยเลยพี่น้องเทพทัพหลวงหางขาดครับพี่น้องหางขาด
เออบางนี่บ่ได้จับเวลาเนาะ
เพิ่นบ่ได้จับเวลาเด้อพี่น้อง บั้งไฟเทพทัพหลวงนี่เพราะว่าหางมันขาดออกไปแล้ว
ว่า หางมันขาดไปจากบัง
ตอนนี้เพิ่นกำลังไล่หาหางครับบั้งอยู่ครับพี่น้อง
พี่น้อง
ว่าหางไปหม่องหนึงบั้งไปหม่องหนึงครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ มีแต่บังลงครับ
เพิ่นกำลังไล่หาอยู่เนาะ หางขาดแล้วเด้อพี่น้องเทพทัพหลวงหางขาดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
มีแต่บังลงตลอดเลย
เวลาเพิ่นก็สิปล่อยไปเลยนะครับพี่น้องบ่ได้บอกเด้ผมเองบ่าวเชียงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและเข้ามาติดตามบ่าวเชียงคานครับผม
ตอนนี้ก็สิฮอดไปใหม่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว เบิ่งบังต่อไปครับ
ผมเองขอสวัสดีครับสวัสดีครับผม